สวัสดีครับพี่น้อง PS Thai Success ทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงแผนการตลาดของบริษัท ซึ่งแผนการตลาดของบริษัทนั้นมีทั้งหมด 8 ช่องทางด้วยกัน 1. กำไรจากการขายปลีก 2. ค่าแนะนำ 100% 3. ค่าบริหาร 100% 4. ค่าลิขสิทธิ์ 1% 10 ชั้น 5. แมทชิ่งรายเดือน 80% 6. ค่าลิขสิทธิ์รักษายอด 5% 20 ชั้น 7. โบนัสค่าตำแหน่งและกองทุน 8. โบนัสแห่งความสำเร็จ 10% เรามาดูแต่ละช่องทางกัน ตำแหน่งทางธุรกิจของบริษัทนั้นมีทั้งหมด 3 ตำแหน่งด้วยกัน ตำแหน่งที่ 1 Star Business SB 100 คะแนน ตำแหน่งที่ 2 Master Business MB 500 คะแนน ตำแหน่งที่ 3 Leader Business LB 1,000 คะแนน ทุกตำแหน่งสะสมขึ้นได้ไม่จำกัดระยะเวลา ตำแหน่งขึ้นแล้วไม่มีตก กำไรจากการขายปลีก 10-60% บริษัทแบ่งกำไรตรงนี้ออกเป็น 3 ราคาด้วยกัน ราคาที่ 1 ราคาขายปลีก 1,500 บาท ราคาสมาชิก 900 บาท และราคานักธุรกิจ 790 บาท เราทำตรงนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อให้กับสมาชิก ซึ่งโดยปกติเราขายในราคาสมาชิกเราจะไม่มีโบนัสเลย แต่ถ้าวันนี้บริษัทมี 3 ราคาแบบนี้เราจะมีกำไรจากการขายปลีกทันที 110 บาท เอาไว้สำหรับคนที่ต้องการซื้อในราคาสมาชิกเราก็ขายเข้าไป เราจะได้มีกำไรตรงนี้ทันที จะได้มีโบนัสตั้งแต่ข้อที่ 1 โบนัสข้อต่อมาครับ โบนัสค่าแนะนำประจำตำแหน่ง 100% ตำแหน่งทางธุรกิจที่ผมพูดไปแล้วก็คือ 100 คะแนน 500 คะแนน แล้วก็ 1,000 คะแนน ค่าแนะนำที่นี่นะครับจะเป็น 100% เท่ากันทุกตำแหน่ง เพราะอะไร เพราะวันนี้เราเน้นธุรกิจจริงๆ หลายบริษัทลงทุนน้อยได้ค่าแนะนำน้อย ลงทุนขึ้นมาอีกได้ค่าแนะนำเพิ่มขึ้นมา ลงทุนเยอะๆได้ค่าแนะนำเยอะๆ ก็เลยทำให้เสน่ห์ของธุรกิจเนี่ยกลายเป็นว่าถ้าเราอยากได้ค่าแนะนำเยอะต้องปิดเยอะๆ วันนี้ทุกท่านต้องเข้าใจครับว่าค่าแนะนำได้ครั้งเดียวแล้วจบ เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสของแต่ละคนแตกต่างกัน บางคนมีเงินน้อย บางคนมีเงินมาก ถ้าวันนี้คนมีเงินน้อยก็สามารถปิดได้น้อยก่อน และเขาไปแนะนำได้เยอะๆ เดี๋ยวเขาก็จะปิดในตำแหน่งที่สูงขึ้น เดี๋ยวผมจะมีวิธีการ แล้วก็แผนการตลาดที่เขาจะต้องปิด 500 แล้วก็ 1,000 คะแนน เพราะสิทธิประโยชน์ ที่นี่ครับจะมากขึ้นตามตำแหน่งและก็จะมีอะไร ในข้ออื่นที่ตำแหน่ง100ไม่ได้แต่ตำแหน่ง500และ 1,000 เขาจะได้ แต่เบื้องต้นเนี่ยค่าแนะนำเราจะให้ 100% ก่อน ถ้า100คะแนนไปแนะนำ 1,000 คะแนนก็จะได้ 1,000 บาท500คะแนนไปแนะนำ 1,000 คะแนนก็จะได้ 1,000 บาท 1,000 คะแนนไปแนะนำ 1,000 คะแนนก็ได้ 1,000 บาทนี่คือโบนัสแนะนำครับค่าแนะนำ 100% ทุกตำแหน่ง โบนัสข้อต่อมาเป็นโบนัสหลักเขาเรียกว่าโบนัสบริหาร ที่เราคุ้นเคยกันคือการจับคู่เรามาดูครับ วันนี้เราสมัครมาตำแหน่งไหนก็ได้และแนะนำมา 1,000 คะแนนเราก็จะได้ 1,000 บาทแนะนำมา 1,000 คะแนนเราก็จะได้ 1,000 บาท ทีนี้แผนของเราเป็นไตรนารีคือ3สายเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมต้องเป็น3สาย3สายเนี่ยเราจะเริ่มจับคู่ให้หรือว่าให้โบนัสบริหาร 100% เนี่ย ตั้งแต่2สายขึ้นไป เมื่อเราแนะนำสายที่1กับสายที่2มาแน่นอนครับพันจับกับพันเราจับ 100% เลยนะครับเราก็จะได้ 1,000 บาท เนี่ยตรงนี้ครับแนะนำมา2คนเราได้ 3,000 แล้ว แล้วแต่นะครับถ้าเรามีความสามารถไปปิด100ก็ได้100ไปปิด 3,000 หรือปิด 10,000 คะแนนก็ได้ 10,000 คะแนนไปเลยนะฮะอันนี้แล้วแต่กลยุทธ์ของเราไม่ตายตัว คนที่3สมัคร 1,000 นะครับเราก็จะได้ 1,000 บาท สายที่3ยังไม่มีคู่จับก็ต้องรอครับ การจับคู่ที่นี่ สายที่1จับกับสายที่2ก็ได้สายที่2จับกับสายที่3ก็ได้หรือสายที่3จับกับสายที่1ก็ได้ สายที่1แนะนำคนมา ก็จะมาจับคู่ทันทีครับก็จะได้ 1,000 บาท สมมติสายที่1เพื่อแนะนำคนมาอีก2คนสายที่2แนะนำมาอีก3คนสายที่3แนะนำมาอีก3คนบริษัทจะจับคู่อย่างไรบริษัทจะจับคู่ให้ท่าน สลับไปสลับมาให้ท่านจับคู่ได้เยอะที่สุดนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆค่อยสอบถามจาก upline หรือคนที่เขามีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ท่านดูก่อนหรือไม่สอบถาม ทางคอมพิวเตอร์ก็จะจับให้ท่านได้มากที่สุดนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้สายที่1มาจากสายที่2ก่อนได้อีก 1,000 สายที่1ที่เหลือเอามาจากสายที่3ได้อีก 1,000 สายที่2ครับเอามาจากสายที่3ได้อีก 1,000 แล้วก็สายที่2มาจากสายที่3ได้อีก 1,000 รวมแล้วก็จะได้โบนัส รวมกับค่าแนะนำนะครับ จากสายที่3เป็น 6,000 บาท นี่คือตัวอย่างการจับคู่สามารถ จับสลับไปสลับมาได้หมดเลย คะแนนฝั่งไหนมาก็สามารถจับได้ เรามาดู limit ในการจับ ถ้าตำแหน่ง100คะแนนนะครับจะจับได้สูงสุด 4,000 คะแนนต่อสาย วันนี้จะมาเป็นหมื่นก็ได้แค่ 4,000 ครับ ได้ 4,000 4,000 จับ 4,000 เอาไปเลยครับ 4,000 บาทสูงสุดถ้า2สายได้ 4,000 บาทแต่ถ้าทำ3สายนะฮะ วิธีการคิดก็คือเอา 4,000 บวกกัน3ครั้งก็เท่ากับ 12,000 หารด้วย2เพราะเอามาจับกัน ก็จะได้ 6,000 บาท รายได้ต่อวันต่อรอบนะครับคือ1รอบจะต้องหมดรอบก่อนนะฮะแล้วก็เริ่มนับใหม่ นี่คือแผนของเรารายได้ต่อวันต่อรอบถ้าทำ2สายได้ 4,000 ถ้าทำ3สายได้ 6,000 รายได้ต่อเดือน 120,000 บาทถึง 180,000 บาท ตำแหน่งต่อมาตำแหน่ง500คะแนน เพิ่มมาเป็นเท่าตัวครับจาก 4,000 กลายเป็นสูงสุดต่อสายได้ 8,000 PV สายที่2มา 8,000 ก็รับ 8,000 บาทถ้าสายที่3มาอีก 8,000 ก็เอา 8,000 มาบวกกันและหาร 2 รายได้ต่อวันถ้า2สายงานตำแหน่ง500จะได้ 8,000 บาท ถ้า3สายงานจะได้ 12,000 บาท รายได้ต่อเดือนได้ 240,000 ถึง 360,000 บาท นี่คือตำแหน่งที่2ส่วนตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่ง 1,000 เพิ่มมาอีกครับเป็น 16,000 คะแนนต่อสายถ้าทำ2สายงานก็จะได้ วันละ 16,000 บาท ถ้าทำ3สายงานก็จะได้ 24,000 บาท รายได้ต่อเดือน ถ้าทำ2สายงานออโต้ก็จะได้ 480,000 บาทถ้าทำ3สายงานก็จะได้ 720,000 บาท การจับของเราจับเป็นตะกร้านะครับ คนนี้มา100คนนี้มา 1,000 คนนี้มาอีก50คนนี้มาอีก50ก็จะเป็น 1,200 มาบวกกันแบบนี้นะครับการจับคู่ของเรา มาเท่าไหร่ก็จับ 100% แต่มี limit ในการจับต่อวันต่อสายต่อรอบ ตามที่ผมพูดมาแล้ว นี่คือแผนการจับคู่ทั้ง3ตำแหน่ง ทีนี้เรามาดูกลยุทธ์ ถ้าแผนแบบนี้ต้องมีกลยุทธ์ในการทำงาน2สายงานและ3สายงาน ทำไงเราจะได้เงินเยอะขึ้น สมมติวันนี้ตัวเราไปแนะนำเพื่อนเรามา เราได้ค่าแนะนำ1,000 คะแนน 1,000 บาทเราไปนำแฟนแฟนไม่ทำ นะครับเราก็ได้ค่าแนะนำ 1,000 บาท เราทำเลยทั้ง3รหัสทำเพื่อเพื่อนทำเพื่อแฟนก็ได้นะครับ เราจับคู่ตรงนี้เราได้อีกเท่าไหร่ครับ 1,000 ดอลลาร์เราได้ละ 3,000 ทีนี้พอเราแนะนำคนใหม่มาเรามาต่อตรงนี้ครับต่อให้เพื่อน 1,000 คะแนนก็จะได้อีก 1,000 บาทต่อให้อีก 1,000 คะแนนก็จะได้อีก 1,000 บาท จับคู่ได้อีก 1,000 บาทรวมแล้วเป็น 3,000 บาทรหัส ตรงนี้ได้อีก 3,000 รหัสของแฟนแนะนำมาอีก 1,000 บาท 1,000 คะแนนได้ 1,000 บาทแนะนำมาอีก 1,000 คะแนนได้อีก 1,000 บาทจับคู่ได้อีก 1,000 บาทรวมแล้วเป็น 3,000 บาท มาดูที่ตัวเรายังจับคู่ตรงนี้ได้อีก 1,000 บาทจับคู่ตรงนี้จับซ้ำทั้งที่จับแล้วนะครับก็จับซ้ำอีกเราก็ได้อีก 1,000 บาทรวมแล้วเราก็จะได้ตรงนี้อีก 2,000 บาท ถ้าวันนี้คะแนนฝั่งเพื่อนนะครับขา A มา 16,000 ขา B มา 16,000 คะแนนฝั่งแฟนขา A มา 16,000 ขา B มา 16,000 ดูนะครับ รหัสของเพื่อนก็จะรับ 16,000 บาทรหัสของแฟนก็จะรับ 16,000 บาท ส่วนรหัสของเราก็จะรับอีก 16,000 บาท 3 รหัสรวมกันก็จะเป็น 48,000 บาท เพราะฉะนั้น เราสามารถที่จะมีรายได้ ต่อเดือนนะครับเดือนละ 1,440,000 บาท ถ้าทำ2สายงานแล้วบอกว่าเอ๊ะยังไม่พอใช้ ทำ3สายงานเลยเหมือนเดิมเราแนะนำเพื่อนมาได้ 1,000 แนะนำแฟนมา 1,000 แล้วก็จับคู่ได้อีก 1,000 แนะนำญาติมาอีกครับ 1,000 นะ เราก็จะได้ตรงนี้อีก 4,000 บาท ทีนี้เพื่อนก็จะไปบอกต่อมาอีกก็จับคู่ตรงนี้ครับก็จะได้อีก 1,000 บาท เพื่อนไปบอกต่อมา ดูนะฮะ รหัสนี้นะครับ เพื่อนไปบอกต่อมาอีก 1,000 รหัสตรงเพื่อนก็จะได้อีก 1,000 บาทก็จับคู่ได้อีก 1,000 บาท เราแนะนำมาตรงนี้อีกเราได้ค่าแนะนำ 1,000 บาทจุด ของเพื่อนได้แล้วครับ 4,000 ทีนี้มาดูจุดของแฟนแฟนแนะนำมาอีก2คนครับจับคู่ ได้ 1,000 แนะนำได้ 2,000 เป็น 3,000 คนที่3ได้อีก 1,000 รวมแล้วเป็น 4,000 บาท จุดของญาติแนะนำมาอีกได้ 1,000 แนะนำเพื่อนมาอีก1คนได้อีก 1,000 จับคู่ได้อีก 1,000 แนะนำคนที่3มาได้อีก 1,000 เป็น 4,000 บาท มาดูรหัสที่1ของเรา เราก็จะจับตรงนี้อีก 1,000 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 นะครับรวมแล้วก็เป็น 5,000 บาท เห็นไหมครับนี่คือการทำแผนการตลาดหรือว่าทำการแนะนำเพื่อนแฟนแล้วก็ญาติเข้ามานะครับแต่เราเป็นคนบริหารเอง สมมติว่าถ้าเราสามารถทำให้คะแนนมาทุกสาย9สายนะครับ วันละ 16,000 เราก็จะมีรายได้ตรงรหัสเพื่อน 24,000 รหัสแฟน 24,000 รหัสญาติ 24,000 และตัวเราเอง 24,000 รวมแล้วครับ เราจะมีรายได้ถึง 96,000 บาทต่อวัน ตกต่อเดือนก็ประมาณ 2,880,000 บาท นี่คือกลยุทธ์การทำงาน3สายงาน โบนัสข้อต่อมาครับโบนัสค่าลิขสิทธิ์ 1% 10 ชั้น ผู้ที่จะรับโบนัสข้อนี้จะต้องเป็น คนที่อยู่ตำแหน่ง500คะแนนเป็นต้นไป ลิขสิทธิ์คือคะแนนที่เกิดขึ้นจากรายวัน เราจะคำนวณให้ท่าน500คะแนนคูณด้วย 1% ก็เท่ากับคือคนละ5บาท สมมติวันนี้ตัวเราไปแนะนำเพื่อนมา3คน3คนเนี่ยมีคนละ500คะแนนเอาคิดง่ายๆ500คูณ3คูณด้วย 1% ในชั้นที่1เราก็จะมีโบนัสตรงนี้ครับ15บาท ชั้นที่ 1 ไปบอกต่อลงมาครับก็จะมีโบนัสไล่ลงมาแบบนี้นะครับ รวมทั้งหมดแล้วบริษัทจัดจ่ายให้เราอยู่ที่10ชั้น 9อันนี้ชั้นที่ 9 ชั้นที่ 10 ครับ 295,245 บาทถ้ารวมขึ้นไปก็ประมาณตกเดือนหนึ่งก็ เกือบ 3-4 แสนบาทเลยทีเดียวอันนี้คือโบนัสค่าลิขสิทธิ์ 1% ไม่ต้องรักษายอดครับแค่คุณเป็นตำแหน่ง500คะแนนที่เกิดขึ้นเราจะได้ 1% 10 ชั้น ผู้มีสิทธิ์รับโบนัสข้อนี้ตำแหน่ง500คะแนนขึ้นไป โบนัสข้อที่ 5เขาเรียกว่า matching รายเดือน matching รายเดือนคิดยังไง คิดที่ 20% ของการจับคู่เอางี้ นำรายได้ ของลูกทีมของเราเรามีลูกทีมกี่คนใน1เดือนเขามีคอมมิชชั่นเกิดขึ้นเท่าไหร่สมมติวันนี้มีอยู่5คน 5 คนเนี่ยมีรายได้ต่อเดือนนะครับอันนี้ต่อเดือนนะครับ 10,000 บาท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 จากการจับคู่นะครับจากการจับคู่ เราจะได้ตรงนี้10ชั้นครับชั้นที่ 1 10% ครับก็จะเอา5คูณด้วย 10,000 เท่ากับอะไร 50,000 คูณ 10% ชั้นที่1ครับเราจะมีเงินเดือนตรงนี้ครับ 5,000 บาท ชั้นที่2บอกต่อลงไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้มหาศาลครับแค่ชั้นที่6ครับ เราจะมีรายได้ถึง 19,530,000 บาท อันนี้ผมไม่คำนวณต่อนะครับในชั้นที่10เพียงแค่ท่านซื้อบริโภคเดือนละ400 PV และคนที่จะมีโอกาสรับโบนัสข้อนี้จะต้องเป็นตำแหน่ง 1,000 เท่านั้น500ก็ไม่ได้100ก็ไม่ได้ นะ โบนัสเมื่อรักษายอดมาแล้วนะครับทุกคนที่รักษายอดโบนัสลิขสิทธิ์มาเนี่ยเราจะได้ค่าลิขสิทธิ์ 5% 20 ชั้น ค่ารักษายอดของทีมงาน ไม่เกี่ยวนะครับขอให้มีคนรักษายอดลงมาให้อยู่ภายใต้องค์กรของเรา จากแผนรายวันเนี่ยทั้งหมดเลยเราถ้ามีคนรักษายอดเข้ามา400คะแนนเนี่ยเราจะได้ 5% 400 คูณด้วย 5% ก็ประมาณต่อจุดก็คือ20 บาท20 ชั้นครับ รักษายอดเข้ามา ผู้มีสิทธิ์รับโบนัสข้อนี้จะต้องเป็นตำแหน่ง 1,000 PV ขึ้นไป เราจะมี ชุดรักษายอดให้นะครับ สมมติวันนี้คุณซื้อโดยปกติ ทาเวนออนพิงนภาแฟมิลี่ราคาปกติ 1,750 บาทวันนี้คุณสามารถซื้อได้เพียง 1,200 บาทแต่คุณได้400คะแนนสรุปว่าเรารักษายอด400คะแนนใช้เงินแค่ 1,200 ถูกมากๆครับ ถ้าเป็นโดยทั่วไปก็ประมาณจริงๆถ้าซื้อรักษายอดในระบบปกติก็ได้นะครับก็เป็นเงินประมาณ 3,000 กว่าบาท นะ 3,000 ประมาณ 3,500 แต่วันนี้คุณซื้อแค่ 1,200 บาทครับคุณจะได้400คะแนน และคุณก็จะมีกำไรทันทีครับ550 บาทถ้านำสินค้าตรงนั้นไปจำหน่ายหรือไปขายต่อ เราทำแบบนี้เพื่อให้กับคนที่ยังไม่มีคะแนนรายเดือน คนที่เขา ยังไม่มีเงินเดือนแต่เขาต้องการซื้อไปบริโภคไปฝากญาติหรือนำไปจำหน่ายก็จะมีกำไรทันทีตรงนี้ครับ550 บาทและถ้าทีมงานของเราซื้อดูแลสุขภาพกันแบบนี้ทุกๆเดือน คุณก็จะมี รายได้ลิขสิทธิ์ 5% ตลอดไปนะครับโบนัสค่าลิขสิทธิ์ 5% จากการรักษายอด 20 ชั้นเนี่ยนะครับภายใต้องค์กรนะครับแนะนำหรือไม่แนะนำได้หมดครับ เนี่ยผมสมมติ ลงไปนะฮะนี่คือตัวอย่าง เอาแค่ 10 ชั้นครับ10 ชั้นนี่ก็มีรายได้เป็นล้านแล้วฮะแต่ถ้าลึกลงไป 20 ชั้นครับ ไม่อยากบอกตัวเลขครับตรงนี้ให้ลองไปคำนวณเอาคงไม่ต่ำกว่า60 ล้านแน่นอนอันนี้คือโบนัสค่าลิขสิทธิ์จะได้ก็ต่อเมื่อคุณซื้อดูแลสุขภาพเดือนละ400 PV เท่านั้น รักษายอด400 คะแนนรักษาทุกเดือนได้ทุกเดือน ทีนี้มาดูต่อไปครับการทำคุณสมบัติขึ้นตำแหน่ง ทางธุรกิจของเรามีอยู่ 5 ตำแหน่งด้วยกันตำแหน่ง Silver Gold Emerald Platinum และก็ Diamond เรามาดูครับ เราแนะนำครบ3สาย และเราต้องเป็นตำแหน่ง 1,000 คะแนน ถ้าไม่เป็นตำแหน่ง 1,000 คะแนนตั้งแต่ตอนแรกคะแนนที่เกิดขึ้นภายใต้องค์กรจะยังไม่นับ รายเดือนเนี่ยจะเริ่มนับก็ต่อเมื่อเรามี 1,000 คะแนนเราถึงจะเริ่มนับ ทั้งสายนะครับรายได้รายวันคือค่าแนะนำและการจับคู่เนี่ยรวมใต้ล่างองค์กรรวมกันแล้วนะครับที่เราแนะนำลงมาหรือแม่ทีมโยนลงมาให้ ถ้าได้ 20,000 บาทต่อสายครับครบ3สายนะฮะ ขึ้นตำแหน่ง Silver สะสมต่อครับถ้าสะสมต่อถึง 40,000 40,000 40,000 ครับก็จะได้ตำแหน่ง Gold สะสมต่อเป็นตำแหน่ง 60,000 60,000 ก็จะได้ตำแหน่ง Emerald ถ้าสะสมต่อเป็น 80,000 80,000 ก็จะได้ตำแหน่ง Platinum และตำแหน่งสูงสุดของบริษัทคือ 100,000 บาท 100,000 บาท ต่อสายนะครับคุณจะเป็นตำแหน่ง Diamond เมื่อขึ้นตำแหน่ง Diamond เป็นต้นไปหรือ Silver เป็นต้นไปแล้วก็จะมีโบนัสเพิ่มครับจากปกติ 80% ครับตำแหน่งที่ 1 ก็จะเพิ่มมาเป็น 84% ตำแหน่งที่ 2 ก็จะเพิ่มเป็นอีก 6% ตำแหน่งที่ 3 ก็จะเพิ่มเป็น 8% ตำแหน่งที่ 4 ก็จะเพิ่มเป็น 10% และตำแหน่ง Diamond ก็จะเพิ่มเป็นถึง 92% และยังจะมีโบนัสท่องเที่ยวอีกครับ Silver 1% Gold 2% Emerald 3% Platinum 4% และ Diamond 5% โบนัสท่องเที่ยวนี้ นำไปเป็นเงินสดไม่ได้ต้องไปเที่ยวกับบริษัทเท่านั้น โบนัสข้อต่อมาเขาเรียกว่าโบนัสกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตครับตำแหน่งแพลตินัมได้อีก 1% ตำแหน่งไดมอนด์ได้อีก 2% อันนี้สามารถรับเป็นเงินสดได้ และโบนัสข้อสุดท้ายครับกองทุนแห่งความสำเร็จ แพลตินัมครับ 2% และไดมอนด์ 8% คือยอดขายรวมทั้งประเทศ ที่มีการซื้อขายกัน นี่คือโบนัสกองทุนแห่งความสำเร็จ นี่คือแผนการตลาดของบริษัท PS Thai Success วันนี้บริษัทมีความพร้อม 100% ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนการตลาด เรื่องของความถูกต้องเรื่องของ สินค้าที่มีคุณภาพเราตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงธุรกิจของเราจะนำพาทุกท่านให้ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนขอให้ทุกท่านมีความตั้งใจจริงทำจริงสำเร็จจริง ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ